ก็แกะพี่เขาสรุปยอดไปแล้วห้า เออ เออ
อุ้ย น้ำแช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม
อ่ะต่อไปเราไปญี่ปุ่นกันบ้างนะ ยอมใส่ไข่ห่านด้วย
เนี่ยเราครับป้ายนี้ ดากอน
เดี๋ยวพี่เขียนไว้ให้ แซด เจ แอล
พัดลมแบบบาง
อืม
จำนวนไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะแน่นอน
อ่ะ แซด เจ แอล แจ็คเก็ตผ้าร่มบางญี่ปุ่น มานี่อีกพี่ฟิล์ม ไปหลังอีก อืม <laughs>
แซด เจ แอล
แบบบาง อันนี้จำนวนประมาณสามร้อย ประมาณสามร้อยได้ มันน่าจะเยอะ ไปห้อย deadstock นะคะ อ่า อันนี้พี่ฟิล์มแยกด้วยนะฝั่งไหน นี่ ตัวนี้ป้ายห้อย deadstock นะคะ
อืมใหม่อยู่นะ
จำนวนประมาณสามร้อยแม่อันนี้ เยอะค่ะ ญี่ปุ่น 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 เบสบอลแบบบาง
อืมตัวนี้งานเดสก์ท็อปลูกค้า ไปห้อย
Uniqlo ค่ะ อ่ะ พี่ฟิล์มไปข้างหน้าแล้วกัน
ตัวนี้พี่ยู
เพราะว่ามัน เดี๋ยวลมมันพัด นี่ก็อยู่นะ นี่ เออ ป้ายอยู่ด้านข้างนะ
ญี่ปุ่นนี่ยูอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
อยู่ อยู่จะเยอะหน่อย ญี่ปุ่น จำนวนเยอะ เทระเบิดระเบ้อปะ หมวกเขาก็ถอดได้นะคะ ถอดได้ นี่ ต้องยืนกันเอาไว้นะเนี่ย
มัน
ร่วง นี่ เป็นเหมือนแจ็คเก็ตกันฝนด้วยนะบางตัว
นี่ก็ เบสบอลแบบบาง
เนี่ย แม่ บางจริง นี่คืออย่าเอ็นมาหลังเยอะนะพี่ล้มเลยนะบอกก่อน คือเหมือนยูบางตัวเขาทำป้ายอยู่ด้านข้างเว้ย เออ กันลมกันแดด กันลมกันแดดกันฝนกันความรักไม่ได้นะคะ นี่ ไว้อันนี้ก็กันฝนได้ กันความรักไม่อยู่นะคะ ความรักเข้าตาค่ะ อ่าไปดำจัดเลยเดี๋ยวขึ้นราคาให้นะคะพี่คะกระตุกกระตุกกระตุกนั่นไง
กาโตก
วันวันนี้เน็ตเน็ตมันไม่ค่อยดีพี่ คนก็ไม่ค่อยดีด้วยวันเนี้ย อ่ะพี่ฟิล์มลองดูแป๊บนึงว่ามายัง พี่ฟิล์มลองดูแป๊บนึงมายัง
ยัง
มายัง
ยังไม่มา
ลองเข้าดูดิมายังพี่ฟิล์มลองดูแป๊บนึงมายัง
มาแล้วมาแล้ว
โอเค อันนี้มาแล้วใช่ไหม
ยัง
อ้าว
มาแล้วมาแล้ว
ต่อต่อต่อเลยแม่ต่อเลยจ้ะอือหือ
ลองเข้าดูดิมายัง
แกล้งกันอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แกล้งกันอีกแล้วแม่
อันนี้มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
ต่อต่อต่อเลยแม่ต่อเลยจ้ะอือหือ
ลองเข้าดูดิมายัง
แกล้งกันอีกแล้ว แกล้งกันอีกแล้วแม่
อันนี้มาแล้วใช่ไหม
มันโดนทักทีเดียวแล้วมันก็ไอ้นี่เลยเออมันงอนเลย
งอนเลย
มันงอนเลยจ้ะ โดนทักเข้าไปทีเดียว
แกล้งกันอีกแล้วแม่อันนี้มาแล้วใช่ไหม
นอยเลยอ่ะโดนทีเดียวนอยเลย
มาแล้วมาแล้ว มาต่อกัน
อ่าแจ็คเก็ตผ้าร่มต่อนะคะ เมื่อกี้เขาโดนทักไปนิดนึงค่ะเขาก็เลยเขาก็เลยหลุด <laughs> อ้าว
มาต่อกันลูกค้า
แบรนด์ฉ่ำๆนะ โอ้ย
กี้หลุดไปนิดนึง
อ๋อนั่นน่ะดิก็เพิ่งจะรู้นะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เมื่อกี้ที่บอกนะ ไม่งั้นนี่ก็ไม่รู้จริงๆนะว่ามันกระตุกนะ
มาดูกันต่อ
อาจจะเก็บผ้าร่มต่อนะคะเก็บผ้าร่มต่อ
ตัวนี้ไนกี้ อืมตัวนี้สวย จำนวนเยอะมาก
อืม ก้อนญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโลค่ะ ญี่ปุ่นหนึ่งร้อยกิโล
H and M
เน็ตหลุดเมื่อกี้ต้องขออภัยจริงๆ
เอา อย่าบอกนะ
อ่ะเอาใหม่พี่เปียงเข้าใหม่ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้นะคะ ล่วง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 
บอกหลุดอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่หลุดนะอยู่นะ
ทำไมนี่มันไม่ขึ้นอันนี้
กลับใหม่ อันนี้เอาใหม่ refresh ใหม่ก่อน ร้านนี้ใช่ปะ
มาแล้ว
โอเคนั่นแหละมาแล้วโอ้โหอ่ะมาต่อจ้ะแม่
ต่อลูกค้า นี่สวยๆเลย เท่ๆ
แล้วเขาจะมางอนอะไรเอาวันนี้วะเน็ตเนี่ย
ชอบกันตอนของสวย
ใช่ใช่ทุกที่เลยนะทุกที่เลยนะ
ทุกรอบเลย
เวลาเวลาเราเปิดนะทุกรอบเลยนะ
ของสวยๆของมาน้อยๆเงี้ย
เออทุกรอบเลย ประจำ เขาจะต้องแบบว่า มีปัญหาตลอดอ่ะ อ่ะมาจ้ะแม่มามา
สวยๆ
เมื่อกี้มันหลุดไปนะคะต้องขออภัย อ่าแจ็คเก็ตผ้าร่ม แบบบางของญี่ปุ่นนะคะ มาแล้ว ขึ้นหมุดเรียบร้อย
ตัวนี้ Converse
แบรนด์ก็เยอะอยู่นะ
แบรนด์เยอะ
อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์เมื่อกี้หมดแล้วใช่ไหม สวยจริงๆนะ
สวยมาก
พี่ยัง move on ไม่ได้เลย อืม ZJL ค่ะ ป้ายดราก้อนน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลจำนวนคร่าวๆประมาณสักสามร้อยตัวไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าร่มแบบบางค่ะ ต่อโลด
มิซูโน่ แบรนด์กีฬา
มีงานแบทบอลด้วยนะ
เล็บบอลแบบบาง
นี่แบทบอลแบบบางอ่ะเออ น่ารักนะ สวยดีนะ
สวย
เท่ดีนะ นี่ เอ๊ะ อาร์เซนอลเหรอ ใช่ไหม มองไม่เห็นกับหัวอยู่ โอ้ รวมชายรวมหญิงนะคะ รวมชาย
งานเดสก์ท็อป
เขาก็บางจริงอ่ะ ก็เถียงเขาไม่ได้อ่ะ เขาก็บางจริงอ่ะ อยู่อ๋อนี่นี่กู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  กูกู กูอ่าใครจะรับก้อนนี้นะคะ พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลยรอเรือหนึ่งแปดแปดส่วนใครจะรับก้อนใหม่ ดี หนึ่งศูนย์ ดูของกูค่ะตัวนี้นะคะจี
กรู
ยู กร
ลูกค้าอาจจะงงอะไรคือกรู
เออ อะไรอะไร วู้ งามนะ นี่ กันแดดกันลมกันฝน อืม อันนี้อะไรวะ โอ้เกสนะคะ เกสรวมชายรวมหญิงนะคะรวมชายรวมหญิง มิซูโน่นะมิซูโน่มิซูโน่ เยอะจัด บางๆนะคะบางๆใส่คลุมก็ได้
ใส่ได้ทุกฤดู
ใส่เอ่อกันลมก็ได้กันแดดก็ได้กันหนาวน่าจะเอาไม่อยู่ กันหนาวต้องพาก้าเมื่อกี้
อยู่แน่นอน
อยู่แน่นอนเลยค่ะอันนั้น รับรอง แม่บางตัว Uniqlo ป้ายเขาอยู่ด้านข้างนะ เอาไปไปดูไปเช็คเอานะคะ เยอะจัด เยอะจัดนี่ เป็น zipper jacket ซิปหน้านะคะบางตัวก็เป็นกระดุมนะบางตัวก็เป็นกระดุม นะ อันนี้เขาจะก้อนญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ร้อยโลร้อยโล
ร้อยโล ญี่ปุ่น
นี่สวยมาก
เออรายการนี้ถ้าพี่ๆจะให้รีดรีดได้แต่ว่ารอนานนิดนึง
ใช้เวลา
ใช่เพราะว่าเรามีเตาที่รีดผ้าร่มแบบนี้แค่สองตัว ก็เลยต้องรอนานนิดนึง มันรีดยากอ่ะ รีดยากมาก ป้ายห้อย deadstock นะคะ ไนกี้ ชุ่มฉ่ำ Uniqlo ค่ะแจ็คเก็ตกัน ยู วี นะคะงานในช็อปก็ประมาณเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
นี่พี่เดิน Uniqlo บ่อยพี่จำราคาของมันได้หมด เออ ไปเดินน้ำได้ไปซื้อนะ บางตัวเขาก็มีหมวกด้านในนะคะ บางตัวก็ไม่ได้เอาหมวกออกนะคะหมวกยังอยู่ด้านในนะคะ แชมเปี้ยน รอรอปะ อืม
แชมป์
นี่ หุย
ตัวนี้พี่ยูนะลูกค้า
พี่ดำเปลี่ยนเสื้อใส่หุ่นข้างในด้วยดิ เออ ป้ายห้อยนะคะป้ายห้อย นี่พี่ยูอีกแล้วพี่ยูก็ได้หลายสีนะพี่ก็เอาไปแยกเอาเด้อ นี่ชบอลดากอนบอล ใช่เปล่า <laughs>
เสื้อกัน ยู วี
เนี่ยเสื้อกัน ยู วี ฮุกเล่ เยอะมากค่ะจำนวน วันนี้เขาจะเป็นงานญี่ปุ่น ตอนแรกเราจะแขวนนะแต่ว่าเราก็เอาราวมาไว้เป็น prop นะคะ
โอ้ตัวนี้สวย
เราเอามาเป็น prop
ตัวนี้เหมือนจะเป็น
เราก็แขว่งไม่ได้แล้วค่ะ
วาวครัม
โอ้ ดูโลโก้ด้านหลังสิเธอ
วาวครัม
ใช่ ใครอยากจะรับก้อนใหม่รหัสนี้นะคะพิมพ์ได้เลยนะป้ายห้อย deadstock นะคะ งานอะไร ครับ
งานเดสก์ท็อป
คือไอ้ที่ยืนนิ่งๆนี่ไม่ใช่อะไรนะพี่ยืนพิงไว้อยู่ เดี๋ยวมันล้ม
โครน
เดี๋ยวมันล้มค่ะผ้ามันลื่น โอ้ยเสียไม่ได้ละ เนี่ยเป็นงานเบสบอลแบบบางๆด้วยนะลูกค้า ข้อดีเขาก็คือจำนวนค่ะ จำนวนเขาเยอะ
Deadstock
อ่ะ อี กันแดดกันลมกันฝน กันยูวี
ตัวนี้รีบอก
แต่กันคนไม่ให้เห็นกันไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่ามันบาง
งาน deadstock deadstock ได้เยอะ
โอ้พี่พี่โอมรูดซิปได้ไงเนี่ยพี่รูดซิปไม่ไปสักที
นี่ก็งาน deadstock
ซาร่าแมน พัดลมผู้ชาย โอ้ สวยนะ
นี่งาน deadstock
น้องหมี เฮ้ยสวยอ่ะพี่ เอา
นี่งาน deadstock โอ้รัวๆเลย
เออป้ายห้อย deadstock หลายตัวนะเธอนะ จำนวนก็เยอะเหลือเกินนะคะ เนี่ยบางจริงนะคะ โอ้นี่ก็ป้ายห้อยนะคะ ป้ายห้อย อ่านี่ก็เหมือนกันนะคะงานเหมือนกับเมื่อกี้ ตัวนี้เป็นเหมือนงานเมลเทนนะคะ นี่เท่ๆระเบิดระเบิดจ้ะ ใส่ใส่ใส่ปุ๊บคือ
เท่ปั๊บ
ระเบิดลง
<laughs>
เท่ระเบิดไงเออ ไฟเขาก็อยู่ด้านข้างนะ เดี๋ยวเราลงเป็นรูปเต็มๆให้อีกทีหนึ่งนะคะพี่นะ เพราะว่างานมัน ยังไม่ได้สะบัดบางทีมันอาจจะดูไม่ค่อยออกนะคะ ไฟห้อย โดยรวมงานใหม่ค่ะผ้าค่อนข้างจะสะอาดนะคะ อันนี้ก็ป้ายห้อยจ้ะพี่ ร่วงหมดแล้วนี่ขนาดกันเอาไว้อยู่นะเธอนะ ฉันก็กันไม่อยู่แล้วเนี่ยไหลจ้ะ อ่านี่ป้ายห้อยนะคะ
ป้ายห้อยเยอะ
นี่ผ้าร่มบางพี่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ บางตัวมันก็เป็นแบบแบรนด์ญี่ปุ่นไง
อืมป้ายห้อย
เราก็ไม่รู้จักจริงๆรวมชายรวมหญิงนะคะอันนี้ รวมชายรวมหญิง ถ้ารีดถ้ารีดเนี่ยมันก็จะเห็นทรงมากกว่านี้ค่ะพี่คะ งานใหม่ๆมือหนึ่งก็ติดอยู่หลายตัวนะ
จุบชุบชุบ
อืม อันนี้เดี๋ยวขอนับให้ตอนจบไลฟ์นะพี่นะ เพราะดูแล้วจำนวนน่าจะเยอะ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวช้า เดี๋ยวไปกระสอบต่อไปไม่ทัน แต่ตอนจบไลฟ์นับจำนวนให้ แล้วก็รูปเดี๋ยวลงเพิ่มเติมให้พี่จะได้เห็นชัดๆนะคะ พี่ได้เห็นชัดๆ นี่นะ ถ้าใครอยากจะใส่เป็นแบบว่าหมวก นี่เขาก็มีให้อยู่ด้านในนะคะ บางตัว บางตัวก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาออกมา งานเบสบอล ทรงน่ารักดีนะ ตัวนี้มันใส่ได้สองด้านพี่ ใส่ได้สองด้าน นี่
เบสบอลแบบบาง
ตัวนี้ของอะไรวะ มิซูโน่ค่ะ นี่ สามร้อยตัวโดยประมาณนะคะ ตกเฉลี่ยตัวละประมาณ เท่าไหร่ได้เดี๋ยวคิดกัน ช่วงนี้ memory เต็มค่ะ
เดสก์ท็อป
ต้องใช้เครื่องคิดเลข อืม
นี่งานเดสก์ท็อป
ใครอยากรับก้อนใหม่พิมพ์รหัส ซี เอฟ ได้เลยนะคะ ดี หนึ่งศูนย์ นะคะ ส่วนใครจะรับก้อนนี้ก็รอเรือ หนึ่งแปดแปดจ้ะ
ดาร์ดาร์ลูกค้าตัวนี้
พี่อมติดซิปช้าจัง หมดแล้วเนี่ยตรงเนี้ย หมดแล้วเนี่ย นี่พูม่านะคะ แบรนด์ก็มีออกอยู่นะ แบรนด์ก็มีออก
เดสก์ท็อป
เออ แบบนี้ได้หลายตัวอยู่นะ เอาไป แยกก่อนนะพี่นะ มันบางมากอ่ะ ดูดิมันแน่นมากเลยอ่ะ กังฟูแพนด้า อันนี้ไนกี้ค่ะ ตัวนี้เป็น
กัน ยู วี ไหม
กันฝนนะ
กันฝน
เออ เนี่ย ไนกี้ สวยอยู่นะเธอนะ
นี่สวย
โอ้เยอะมากเลยนะ เยอะมากเยอะมาก สวยมากๆเลยอ่ะ มีคอตตอนบ้างนะคะแต่ไม่ได้เยอะมากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าล่ม ผ้าล่มมากกว่าเนี่ยที่เป็นคอตตอนแบบเนี้ย คอตตอนที่เป็นซิปอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้เยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าล่มค่ะ ถ้า ไม่มีตัวขาดนะ ตัวขาดหรือตัวเสียหรือว่าผ้าเปื่อยผ้าเก่าอันนี้ไม่มีนะคะ เนี่ย ผ้ายังใหม่นะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวค่ะของที่ร้านไม่มีงานค้างสต็อกค่ะพี่ มิซูโน่จ้ะ
อืมเยอะมาก
อืม ดันหลับ อ่ะพี่อมยกต่อเลยมายกต่อเลย ยกต่อเลย เอาไปก็ได้ไปทำตัวหนึ่งพัดลมอ่ะ ตัวเนี้ย
อืมสวย พัดลม แบบบางๆลายทหาร กันฝนกันฝน
อืม <coughs> รายการต่อไปจะเป็น ฟรีดนะคะฟรีด happy อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่า happy เราเปิดแล้วเราจะ happy หรือเปล่า เวลาเปิด happy ส่วนใหญ่ก็ happy ฟุดฟุดเลย happy ที่สุดอ่ะ
Dead stock Dead stock
อ่ะ ZJL นะคะ
โอเค
ZJL ค่ะ